สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะพามาดูเคสนะคะ คนไข้ทำครอบฟันมาแล้วรู้สึกว่าฟันมีลักษณะที่ขาวเกินไป ขาวโดดเด่นกว่าฟันซี่ข้างๆนะคะ เมื่อหมอทำการตรวจดูแล้วก็พบว่าครอบฟันเนี่ยทำมาจากชนิดโลหะผสมพอร์ซเลนนะคะ ซึ่งครอบฟันชนิดนี้เนี่ยบางครั้งมันจะมีความทึบของตัวโลหะข้างในทำให้การสะท้อนแสงเนี่ยไม่เหมือนกับฟันธรรมชาตินะคะ หมอก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นครอบฟันชนิดเซรามิกล้วน ซึ่งมีความสวยใสมากกว่าเหมือนฟันธรรมชาติมากกว่านะคะ เมื่อได้ลองคุยกับคนไข้ดูแล้วก็คนไข้โอเคทำก็เลยเริ่มทำครอบฟันชิ้นใหม่ ก่อนใส่ตัวจริงหมอก็จะให้คนไข้ดูก่อนว่าสีโอเคไหมรูปร่างโอเคหรือยัง ถ้าคนไข้ชอบแล้ว หมอจะทำการยึดแบบถาวรเลยค่ะ หลังทำเสร็จแล้วคนไข้กลับมายิ้มได้อย่างมั่นใจอีกครั้งค่ะ